อ่ามาสวัสดี
ปิด อ่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดลิงก์ได้เลยกดติดตามนะนี่คือคอมแม่ผม
วันนี้เราได้ทำภารกิจไปไหนครับ
ภารกิจก็คือการไปจัดการคาตาคุริ
อืม
ซึ่งมันยากมาก impossible เลยนะ
โอเค
แต่ว่าที่
แต่เราจะพยายามต่อสู้นะ
แต่ว่าที่นี่ ไอ้ดีไก่ตันน่ะได้ไปฆ่าสิ่งนี้มา คอยดูให้ดีๆนะป๊าป๊าเตรียมพร้อมยัง เตรียมพร้อมดูสิ่งนี้
คุณก็ใส่ ใส่แว่นโดฟามิงโก้เลยนะ
นี่ นี่เลย จากนั้นก็มีอีกอย่างหนึ่ง นั่นเอ้ยมีผล spider ด้วย ขอโชว์ผลสไป บอกป้าฉันขอโชว์ผลก่อนได้ไหม อ่ามาดูนี่ซะ นี่คือผลอะไร ป๊าป๊าดูนี่ฉันถือผลอะไรอยู่ ฉันจะทำการเก็บมันสต็อก อ่าผลดีไหม ผลของโดฟลามิงโก อ่าป๊าป๊าเต็มพร้อมนี่ ป๊าป๊ามีไหมมีอันนี้ไหม
ใส่แว่นโดฟามิงโก้
ใส่แว่นโดฟลามิงโก บิงโก้ ใส่อันนี้ด้วยแบ็ค นี่
ใส่แว่นโดฟลามิงโก้
อันนี้ทำให้วิ่งเร็วไหมเร็วไหม เร็วไหมป๊าป๊าฉันทั้งเผามิงเลยนะ ไปกันเดินกันเลยป๊าป๊าเดินกัน
ใส่แว่นตาโดฟามิง
ไปกันป๊าป๊าใส่ผ้าตากุนิกด้วย
ใส่แว่นตาโดฟามิงโก้
ขอเครื่องฮากิกด้วยนะ อ้าวป๊าป๊าชุดใส่แว่นตาโดฟลามิงโกทำไมมันเป็นแค่เนี้ย เนี่ย ป๊าป๊าฉันไม่สามารถใส่
อ่าไม่ไม่ใส่แล้วไม่ใส่แล้วไปไปไปอ่าอ่าก็คืออืม ก็ก็ถ้าเกิดตาย
ไม่ไม่เท่
ก็ตายแล้วก็คือต้องรีบมานะอืมไปไม่ไม่เอาแล้วอ่า
ป๊าป๊าอยู่ไหนอะ
ไปแล้วครับ
อ้าว ไหนเดี๋ยวช่วงป๊าป๊าเห็นพักตื่นไหม เห็นพักตื่นไหม
เอา
อ่า ไปไป ไม่เป็นพักตื่นดีกว่าเล็ก
มาที่โดฟามิงมา ไปยังครับไปยัง
กำลังมา กำลังมาหลังกอกต่อไปนี่คือตรงของอะไรขอเข้าไปดูหน่อยนะ
มาที่หน้าปราสาทครับ
มา
เห็นป๊าป๊าไหม
เห็น
ตามป๊าป๊ามามา
ใช้ฮาคิแข่งการสังเกตได้ไหม
ตามป๊าป๊ามา
ฉันตามอยู่อุ้ยฉันเห็นป๊าป๊าอยู่ไกลมาก สีเขียวป๊าป๊าเห็นชุนตามไม่ดังคล่องแคล่วเลยไหม อ่า
โอเคพร้อมนะไป
ไปเลย อ่าทุกคนจะได้เห็นผมขับเรือแล้วได้ไปโลกสามนะ นี่ผมมีนี่ด้วยผลพัก ผลพัก ตื่นนะตื่นนะผลตื่น ทุกคนจะโดนไฟเผา เอ้ยเป็นไฟเผาเลยใช่ไหมเอาไปดูในคอมชุดนะ อืม อัดคลิปอยู่ โอเคมาถึงแล้ว Save ที่นี่เลยใช่ไหม save ที่เกาะ
ไม่ต้อง save ก็ได้ป๊าป๊าจะตายป๊าป๊าตายป๊าป๊า
ฉันขอ save point ก่อนได้ไหม
ได้
เผื่อยังไม่ได้ save ไงแล้วลองด้วยไหม
ได้
save home point อ่ะ save แล้วนะโอเคขอลองกลับขอขอลองกดบ้านได้ไหม กลับมาที่นี่ดูอ้า จริงด้วย seed มีคำว่า seed ด้วยอ้าจริงด้วย
ไอ้ยะ
กลับมาที่เดิมที่เดิมโอเคทุกคน
เปิด นะแล้วก็รีบวิ่งเข้าไปที่
ฉันมาที่คาตาคุลิกแล้ว
โอเคนะพร้อมยัง
อู้กระจกใหญ่มาก เตรียมแล้ว
โอเคเตรียมพร้อมนะ
อืม
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง Have do you want to open the portal now? Yes.
โอ้
ไป อย่าลืมไป
เข้าเลย
ที่แห่งการสังเกตนะแล้วก็มาที่เกาะให้ครบ
อ่ะ โอ้ยแล้วมันอะไรอ่ะคาตาคุริกใช้อะไรต่อย
จัดการเลยใช้ต่อยไปเลยไม่สนใจ
ทำยังไงถึงจะต่อยค้างได้ต่อยมันเลยเหรอ
ต่อยไปเลย
โอ้ฮาคิกกันกสเกตพลังหางฮาคิกโอ้ยมันต่อยชุนรัว
ต่อยไปเลย
โซโซโซ โอ้ยน้อยน้อยน้อยใช่ไหมเอ้ยมามา โอ้โหชุนโดนมีความแบบปะเออยา มันต่อยชุนรัวเลย โอ้ยชุนขอ มันจะ โอ้ยฉันจะตายไหม ต่อยมันรัว ป๊าป๊าต่อยรัวเลยไหม
ต่อยไปเลย
ชุนล่อให้มันอยู่นะโอ้ยเดี๋ยวชุนล่อมันให้ชุนจะตายแล้ว ชุนตายแล้ว
ไปเลยสู้ไป
ไม่เกิดว่านี่คือพลังแห่งการขี้โกง <laughs> เร็วๆก่อนที่ประตูมันจะถูกปิดลง แปลงร่าง Light of Ammunition ย่า
ยาฮู
โดนเข้าไปแต่โอ้โหจะเปิดฮาคิกใหญ่ใหญ่โอ้โหต่อยมันเหยื่อเลยป๊าป๊าแล้วป๊าป๊าโดนได้ไหม
โดนด้วย
โอ้โห มีโซ่อะไรอยู่ด้านบนด้วยเนี่ย อู้ยคาตาคุริมันอยู่นี่ใช่ไหม ใหญ่เฮ้ยเลือดป๊าป๊าจะตายยัง ลงไปพักพื้นก่อนเร็ว
ตายไปเลยตายไปเลย
ตายแล้วเหรอ อู้ยา ลงมาจัดการคาตาคุริแกก็มาดิโอ้ยจะตายแล้วเปิดฮาคิแห่งการสังเกต การยา อ่ะโอ้โหมันมันคอมโบชุน ก็มาโอ้โหมันจัดการแบบป้าเหรอ อ่ะฮาคิแข่งการสังเกตแล้วก็จัดการ โอ้ยมันโอ้โหมันต่อยรัว โอ้โห ต่อยรัวมาอาคีแห่งการสังเกตมา เอามามาต่อยมันต่อยมันช่วยกันลุมเร็วตอนนี้ฉันถ่วงเวลาแบบป้าด้วยการต่อยมัน
ไม่ได้ตกเลยไม่ได้บอกเลย
ว้ามันต่อยอยู่ป๊าเร็วๆโอ้ยฉันต่อยมันอยู่ว้า เฮ้ยมันเลือดเต็มอยู่เรื่อยๆเลย อ่า คลิปนี้อาจจะเสียงดังโอ้โห มันใกล้แล้วป๊าป๊าป๊าวาร์ปใช่ไหมอย่า มันโดน damage ไปพร้อมกับชุนด้วยโอ้โห ท่ามกลางโมจิกเลย มันจะพักฟื้นเลือดแล้ว เปิดทางที่ทางการสังเกตต่อย อุ้ย มันผลของเซงงอคุกเลยโอ้โห ต่อยมัน ต่อยมาต่อยคาตาคุริกแล้วอย่าเอ้ยจะตายแล้ว ฮาคิแห่งการสังเกตสิตายฉันจะตายก็โดนเหมือนกันเหรอ เออฉันตายเอามาต่อยต่อเลย มันจะตายยัง จะตายยัง เดี๋ยวป๊าตาย คราวนี้จะเปลี่ยนลองมาใช้กับ ดาบคาตาคุริเข้ามากดเปิดล่างอันยิ่งใหญ่อีกครั้ง ต่อยมัน เย้ต่อยหัวมันต่อยฮาคิแห่งการสังเกตหายหมด ยา เปิดฮาคิแห่งการสังเกต ยานแล้วก็คอมโบมัน มันจะตายแล้วใช่ไหม
แว่นไปไหน อ่าไม่ใส่
เออ
บอกเอาใส่แว่นดูฝั่งนี้ด้วย
โอ้ อาอา อู้จะชุนใส่ผ้าคาตาคุริกนะ ไอ้ น้อยคาตาคุริกฉันจะต่อยแกให้กลายเป็นแหนมประยนต์ อู้ต่อยมัน ว่าต่อยต่อยคาตาคุริก ว้าวคอมโบ ท่าลัช อ่าข้าอย่ายักใจเลย มันอยู่ไหน อ่ามันอยู่นี่ ต่อยมันป๊าป๊าเร็วๆมันเหลืองแล้วมันจะฟื้นเลือดแล้ว ต่อยมันแล้ว โอ้โอ้ ฉันต่อยมันให้อยู่ต่อยต่อยรูปมัน ว้า ต่อยต่อยต่อย โอ้มันรูปพร้อมกับแบบ มันใช้เวลานี้ในการพักฟื้นเลือด เฮือก มาสู้มันแล้วมันจะตายยัง จะตายยัง มันจะตายยัง มันจะตายยัง ฉันไม่มันใกล้จะตายยัง สองพันสามร้อยเหรอ ต่อยมันต่อยคาตากุริ โอ้โห มันเป็นอะไรกันนี่ โอ้โห เขาใส่แว่นตาโดฟลามิงโก้ก่อนได้ไหม
ตายแล้ว
ฮะ มันลอยฟ้าดิ ฟ้าเข้ามายัง ใส่โดฟลามิงโก้ต้องรีบจัดการว้าต่อยโอ้ยเออ ตายมันใกล้ตายยัง ใส่แว่นตาโดฟลามิงโก้อยู่เปล่า ใส่อยู่เปล่าอ่าใส่อยู่เข้ามาเลยนะ ฮาคิถึงการสเก็ตฮาคิ เด้ เครื่องฮาคิก่อน ผลโมจิกมันเป็นผลโลเกีย ต่อยมันด้วยฮาคิยามันใกล้ตายยัง มันใกล้ตายแล้ว ว้ายมันต่อยรัวมากโอ๊ยใกล้ตายแล้ว อ่าน้อยแกใช่ไหมกระตักตัวเล็กเดี๋ยวฉันต่อยมันให้ตายเร็วโอ้โห มันกองมากโอ้ว่าฮาคิกับสเก็ตกัน ยาต้องต่อยมันอีกครั้ง อือแหลกมาก คอมแหลกโอ้ โอ้โห ยาอย่าต่อยมันต่อย อุ้ยตายยังเนี่ยมันเนี่ย อุ้ยต่อยมันต่อยมันเร็วอู้ใกล้จะตายแล้ว ใกล้แล้ว โอ้ ขอพักฟื้นก่อนได้ไหม จะตายแล้วเหมือนกันโอ้ วิธีการหางสุดท้ายแล้วนะมันใกล้ตายยัง เย้ หัว อัตตาโกลิโก ป้าแต่ว่าเราตายไปหลายรอบกันเลยใช่ไหม
โอ้เราชนะคาตาคุริเหรอเนี่ย
ใช่ เอ้าแต่ฉันเป็นบั๊กโอ้ เย้เจ๋งเลยไหมป๊าป๊าชุนได้เงินม่วงมาอีกหนึ่งพัน
อืม
ป๊าป๊าได้เงินม่วงเท่าไหร่
ไม่น่าเชื่อว่าพวกเราชนะคาตาคุริได้ด้วย
อือป๊าป๊าน่าเชื่อไหม
อืม
ไม่น่าเลยเหรอ ฉันไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าได้เหรอเนี่ย
แต่เราไม่ได้กระจก
เออฉันก็ไม่ได้เสร็จกระจก
อ้าว
อ้าว
แล้วเราจะผ่าน quest ยังไงเนี่ยเอ๋ย
ฆ่าได้แต่ว่า เฮ้ยฆ่าเสียเปล่าเฮ้ย
เออโอ้โห ไม่ได้กระจกเลยเหรอเนี่ย
นานมากต่อสู้กันนานเลยไหม
ใช่เงื่อนไขได้กระจกนี่ยังไงเนี่ย
เอิมหรือว่าอัตรา drop อาจจะน้อยนะ
โอ้มันเขาบอกว่าต้อง drop ตลอดนี่เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะ quest ไม่ผ่าน
เหรอ
อืม
แสดงว่าห้ามตาย
เอาเหรอ
ใช่
โอ้โหโคตรโหดเลย
ห้าม ตายเหรอเนี่ย แสดงว่าเราต้องหาอะไรที่มันเจ๋งกว่าแว่นโดฟาบิงโก เออผ้าคลุมคาตากุริกเหรอ
ไม่ใช่ครับ
หรืออะไรอ่ะ
แว่นตาโดฟลามิงโก
แข็งแกร่งมากเหรอ
อืม
เราอยู่ในน้ำแปลงร่างเป็นพระ ลองดูสิ อยากรู้ว่าเนี่ย เออวันนี้ฆ่าคาตากุริกแล้วต้องฆ่าอะไรต่อไหม
ไม่รู้ ค่าคาตาคุริต้องจัดการไอ้พวกเนี้ยห้าร้อยตัว
เหรอ
อืม
ห้าร้อยตัวเหรอ
ห้าร้อยตัวเลย
quest เหรอ
อืม
ทำไมต้องห้าร้อยตัวด้วย
ไม่งั้นมันไม่ยอมเปิดประตูให้
มันจะบอกว่าไปทำ quest ซะดีเหรอ
ใช่
แล้วถ้าเกิดเราคุยกับมันไปเรื่อยๆแบบไม่มีอะไรมันจะฆ่าเรา
ไม่ฆ่า
แต่ถ้าเกิดมันฆ่า
ไม่ฆ่า
ถ้าป๊าเป็น เฮ้ยป๊าป๊าเหมือนชุดเลย ฉันก็มีอันนี้เหมือนกัน item ฉันมี item เหมือนกันเลยนี่ บี bear ear ป๊าป๊าไปได้มาจากไหนอะ bear ear ได้มาจากอะไรเหรอ bear ear เนี่ย
ไม่ไม่
สำหรับคลิปนี้ก็จะจบลงแค่นี้นะ
ครับเดี๋ยวไว้
คลิปนี้ก็
นะเดี๋ยวว่าจบไม่ดับไม่ดอกเดี๋ยวไว้รอบหน้านะ
จบ จบแล้วนะ
อืม
แล้วคือ เสียงคลิปนี้แหละไหมผมว่าไม่รู้นะ ผมเคยฟังอยู่ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย ใครก็ได้ โอเค ผมจะหาคนมาปิดคลิปก่อน เดี๋ยวขอลาเพื่อนๆก่อน บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกริ่งแจ้งเตือน กดติดตามด้วยล่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ จะได้มีอีกคลิปหนึ่งนะ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย